สวัสดีครับครูกับหลานน้อยครับผม พร้อมครับ หนูใบ เตยคนรอนพร้อมกับนาย
สวัสดีครับผมนายหนวดอีสานพาเพลินครับ
มือนี่พากันมาซื้อของอยู่ตลาดนะครับ ซื้อได้บางส่วนแล้วนะครับ ผมซื้อของได้บางส่วนแล้ว เนี่ย วันนี้ มีเมนู ไก่บ้านครับ <laughs> ไก่ซื้อไก่บ้านไปต้มใบเตยอยากกินไก่ต้มไก่บ้านเลยซื้อจัดไก่บ้านไปกินพร้อมอุปกรณ์หลายๆ เดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิงนะครับ อยากกินข้าวหลามที่ไปหาเลาะเบิงซื้อข้าวหลามแล้วก็ เลาะผ้าเลาะเบิงตลาดน้ำนะครับไปเรา นี่นะครับ เป็นตลาดทุ่งศรีเมืองนะครับอ๋อนี้ก็ ตลาดเช้าที่สนามทุ่งศรีเมือง อุดรธานีครับ อันนี้ก็ได้ไก่ได้อหย่างได้หมากไม้ได้เครื่องปรุงนะครับ อยู่กับหลานน้อยครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่14เดือนนี้เดือนพฤศจิกายน 2564 ครับ <laughs> อยู่กับหลานน้อยกอดหลานน้อย <laughs>
ไหนข้าวหลามเป็นไงรู้จักไหม ไหนพาไปดูดูหาเบิ่งดู
ใบเตยจะพาไปดูข้าวหลาม คงจะได้ท้ายข้างหลังนะครับท้ายข้างหลัง ยางผ้าหลานน้อยไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กโอ้บักพร้าวลูกใหญ่ๆเลย มะพร้าวลูกใหญ่ หลายอย่าง ข้าวหลามโอ้เจอแล้ว เจอบังข้าวหลามแล้วครับ
มาแล้วมาเลยนะคะเหลือน้อยแล้วค่ะ
<laughs> คืออยากกินข้าวหลามบ้างละ20 30โอ้ผักกระเดา ผักกระเดาบ้านลวกนี่ผักกระเดาใหม่ๆโอ้
พ่อมีเหรียญอีกไหม5 บาท
ไม่โอ้มีอยู่มีอยู่ บ่รู้ว่าสิเป็น5 บาทหรือเป็นเท่าไหร่ โอ้มีอยู่อ่ะ <laughs> มะขามหวานก็ออกมาแล้วครับมะขามหวาน โอเคโอ้โหได้แล้ว เดี๋ยวจะพายางอ้อมไปทั้งหมดนะครับ
10 บาทค่ะ น่าจะได้นะคะ
ป้าเดินอ้อมไปนู่นแล้วก็กลับเลยปะ ไปกับคุณพ่อค่ะ ใหญ่บังข้าวหลาม บางละ40 40 20 30ครับ มะขามหวานถุงละ40 บาท ด้านนี้เป็นด้านถนนโพสีครับ เป็นถนนโพสี ร้านที่ โอ้กองเขา สวยๆร้านที่ ขึ้นมานี่ก็คือเป็นลานปูนนะครับลานปูนถ้าเป็นงานทุ่ง ลานหม่องนี้ก็สิเป็น หม่องจัดงานคอนเสิร์ตนะครับ เป็นเวทีคอนเสิร์ตงานทุ่งศรีเมือง แต่ก็บ่ได้จัดมา2 ปีแล้วนะครับ เพราะว่า โรคโควิดนะครับโควิดไวรัสโควิดระบาด นะครับแล้วก็ ปีนี้ ก็คงจะ บ่น่าจะได้จัดนะครับ อันนี้ก็ เบิ่งแล้ว การป้องกันตัว บ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนที่ เพิ่นมา ตลาดแห่งนี้นะครับ ใส่แมส 100% นะครับ ตามที่ ร้านค้าร้านขายก็มีเจล แอลกอฮอล์ล้างมือไว้เป็นส่วนมากนะครับ ประจำ ร้านไผร้านมันนะครับ แล้วก็ส่วน พูดนะครับไปกว้างอยู่ นะครับกว้าง มีกล้วยด้วยมีต้นไม้มีอะไรก็เยอะแยะนะครับ ขายต้นไม้ อ่ะก็คงจะ คุณครับลานจอดรถ สนามจอดรถนี่โอ้เพียบเลย สำหรับเที่ยงนี้สะดวกสบายนะครับกว้างขวาง
ก็ได้ไก่
จอดรถฟรี อันนี้ก็คือ
ใบเตยก็เลยมีไก่บ้านครับแล้วก็เห็ด
เห็
เขาเป็นเห็ดนางฟ้าเนาะ
ดนางฟ้าเห็ดนางลม
กาเครื่องต้ม
เครื่องต้ม
แล้วก็ คือว่าเฮ็ดน่าจะเฮ็ดกินเที่ยเดียวเพราะว่า อยู่กันซ้ำนี่ <laughs> ก็เลยเฮ็ดกินเที่ยเดียวนี่ได้บัวหิมะให้พ่อนำ
อยู่กันทำนี่ บัวหิมะกินขับเบาหวาน
ครับบักแอปเปิลใบเตยครับผม เดี๋ยวก็ไปเบิ่งพาไปเบิ่งคลิปต้มไก่กินข้าวกัน
ครับ ครับผมสำหรับ มื้อนี้ใบเตยมานี่ลูก
โอ้ยอยากเดี๋ยวขึ้นรถก่อนไปนั้น
สำหรับมื้อนี้ปูกับหลานน้อยนะครับที่ปูกับหลานน้อยที่มาตลาดมาซื้อของไปเฮ็ดกินเช้ามื้อนี้ ก็คงเมื่อใบเตยได้อะไรลูก เอามาโชว์กัน
โอ้ยังไม่ได้โชว์เลย
ได้เสื้อกับมันชื่อว่าอะไรครับ
มันชื่อฟิตเกม
ฟิตเกมเหรอ
หนูได้รหัสอะไรดูสิ
อ๋อฟิตเกม
เอาเสื้ออันนี้กางเกงนี่เสื้อ
มี อันกางเกงกับเป็นชุดหนึ่งนะ
เอาออกให้ปู่ดูสิ
456เหรอ
รหัสหนูอะไรเนาะ หันกล้องทางนู้น
<laughs> อ๋อ456ของใบเตย
เป็นพระเอก
อ๋อ
เป็นพระเอกเลย456เนี่ย โอ
โอ้โห้
เยี่ยมเลย
โอ้เยี่ยมเลย
ก็ไม่ค่อยจำเรื่อง
ครับ
โอเคครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับปูกับหลานน้อยกำนันแดมปูกับหลานน้อยใบเตยคนอุดรพร้อมนายหนวดอีสานพาเพลินก็ ขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย